สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายยุ้ย Story ครับ
ผมแบงค์ติดหนามนะครับ
และวันนี้นะครับเราได้มาอยู่ในสวนของท่านสวครับ ขออนุญาตท่านแนะนำเลยครับ
ครับผมในนามของวุฒิสมาชิกนะ แล้วก็ในนามของ กรรมาธิการเกษตรนะ
ครับ
แล้วก็หลายหมวกที่ณปัจจุบันนี้เรา มามีส่วนร่วม ในกิจกรรมของภาคเกษตรนะ ผมก็เป็น บุคคลคนหนึ่งที่มีอาชีพ ด้านการเกษตรนะคือตอนนี้เราก็ทำอาชีพกลุ่มไม้ผลนะ
อืม
คือเราก็มีความ ตั้งใจนะที่จะเข้ามาช่วยกันนะคือ ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการผลิตนะด้านการตลาดแล้วก็ผู้บริโภคด้วย
ครับ
ที่เราต้องมาช่วยกันนะ ปรับปรุงแก้ไขนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นทุนเรื่องคุณภาพ อะไรต่างๆนะ ให้มันสอดคล้องแล้วก็จะทำให้คืออนาคตต่อไปผู้ผลิตเนี่ยจะเกิดความมั่นคงและยั่งยืนนะ ก็ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะมาช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะทุกภาคส่วน ครับ วันนี้
แล้วขออนุญาตถามถึงบทบาทของท่านสวอุดม
ครับ
ที่ว่าหลังจากได้รับหน้าที่ตำแหน่งงานมาแล้วเนี่ยคือเรื่องของเกษตรกรที่สามารถผ่านท่านสว
ครับ
ไปถึง รัฐบาลนะ
ในประเด็นที่ณปัจจุบันนี้กลุ่มไม้ผลเราเองเราก็พยายามติดตามเสนอแนะนะในโครงสร้างของเรื่องคุณภาพนะในเรื่องการตลาดในเรื่องระบบโลจิสติกหรือ เกี่ยวกับเรื่องปัญหาปัจจัยต่างๆนะ ที่เราที่จะมีส่วนร่วมช่วยกันผลักดันและแก้ไขนะฮะ อย่างที่แท็กกี้ท่านยุ้ยถามมา
ครับ
ผมเองผมก็พยายามนะฮะคือในการประชุมแต่ละครั้ง ตรงไหนที่เป็นประเด็นที่เราสามารถที่จะผลักดันนะเสนอแนะได้ กับหน่วยงานเราก็พยายามนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องแรงงาน ปัญหาเรื่องปัจจัยต่างๆนะฮะ เราก็พยายามเสนอแนะให้กับรัฐบาลนะให้มีการแก้ไข รีบเร่งนะ แม้แต่ณปัจจุบันนี้ปัญหาในเรื่องโลจิสติกหรือเรื่องอะไรต่างๆเราก็คือถ้าเราประเด็นไหนที่ชาวบ้านหรือเกษตรกร ที่เป็นปัญหาเราก็จะรีบช่วยกันสะท้อนปัญหาให้กับภาครัฐนะ ให้รีบเร่งดำเนินการแก้ไขนะ แต่อย่าลืมว่าบางครั้งเนี่ยการทำงานของหน่วยงานภาครัฐเนี่ย มันก็มีหลายองค์กรที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะ คือกว่าจะทำความเข้าใจหรือแก้ไขปัญหาได้ก็ต้องใช้เวลาระดับหนึ่งนะฮะ ผมก็คือพยายามติดตาม ข่าวข่าวปัญหา ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเกษตรกรหรือหน่วยงานหรือ เรื่องการตลาดอะไรต่างๆว่าเออทุกวันเนี้ย ประเด็นต่างๆเนี่ย มันมีอะไรที่จะต้องรีบเร่งแก้ไขกันนะเราก็จะนำเสนอให้กับ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องให้ให้รับทราบอะไรประมาณนี้ครับครับ
สามปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณแบงค์
ครับ
เรื่องของทุเรียนเนี่ยคือหนึ่งทั้งราคาได้
ครับ
แล้วก็ปริมาณมีพอสมควรแล้วก็ถือว่าเป็น ตัวนำเงินเข้าประเทศชาติเราอยู่ในระดับสูงเลย
ค่อนข้างเยอะครับ อ่าค่อนข้างเยอะเลยครับ
นะ คือว่ากันง่ายๆทั้งภาคตะวันออกโดยเฉพาะจันทบุรีเนี่ย
ครับ
ผลไม้เนี่ยเป็นตัวหลักที่ทำให้มีรายได้เข้ามาสู่พี่น้องเกษตรกร ในจังหวัด
ใช่ครับ
ค่อนข้างสูงมาก รวมถึงภาคใต้ทั้งหมดตอนนี้นะครับ อย่างที่ผมทราบคืออย่างปีหกสามเนี่ยเอาปีหกสามเก็บข้อมูลคร่าวๆนะครับ ทุเรียนจากจันทบุรีเนี่ยประมาณ สองหมื่น กว่าตู้
อืม
หน้าจันทบุรีปีหกสามเมื่อต้นปีเดือนมีนาเมษาพฤษภาที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็มังคุดประมาณ แปดพัน ตู้อันนี้เฉพาะภาคตะวันออกนะ
ครับผม
รวมถึงภาคใต้เนี่ยทุเรียนก็อีก สองหมื่น กว่าตู้
อืม
รวมๆแล้วเนี่ยเกือบ ห้าพัน ตู้
ครับ
มันเป็นที่ว่าปริมาณมากขึ้นอย่างปีนี้ครับท่านสวคิดว่าปริมาณทุเรียนน่าจะเพิ่มขึ้นไหม
คือภาพโดยรวมณปัจจุบันนี้เราเองเราก็กำลังติดตามสถานการณ์เรื่องผลผลิตอยู่ว่าช่วงฤดูการผลิตเนี่ย ที่มันถึงช่วงที่มันแบบ ใกล้เคียงแล้ว เราก็จะ ประเมินกับหน่วยงานต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเกษตรกรหรือหน่วยงานภาครัฐนะเราก็พยายามคือจะต้องหาข้อมูลตัวเลขที่ชัดเจนไปนำเสนอ ไม่ให้มันผิดเพี้ยนมากเพราะบางครั้งเนี่ย ฤดูกาลเนี่ยก็เป็นตัวตัวตัวหนึ่งที่จะทำให้ผลผลิตเนี่ยคือมันเปลี่ยนแปลงได้เพราะวงการผลไม้เนี่ยเราเข้าใจนะฮะว่าบางครั้งเนี่ยมันต้องพึ่งพิงกับสภาพดินฟ้าอากาศนะ แต่บางปีถ้าเกิดช่วงสภาวะเราประเมินว่าช่วงเนี้ยมันมีผลผลิตที่น่าจะล้นหรือประจุกตัวบางทีก็อาจจะมีปัญหาเรื่องภัยธรรมชาติอะไรต่างๆมาคั่นนะแต่ปีนี้เราคิดว่าถ้าหลังจากปีใหม่ไปแล้วเนี่ยสภาพอากาศ มันเหมาะสมนะการติดผลการออกดอกของทุเรียนหรือมังคุดเนี่ย ถ้ามันไม่มีเรื่องภัยธรรมชาติหรืออะไรต่างๆมามามาเป็นตัว จำกัด ผมคิดว่าปีนี้น่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่ปริมาณน่าจะหนาแน่นมากกว่าปีที่แล้วอะไรประมาณเนี้ยจากที่เราประเมินมามาดูนะช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่ทุเรียนกำลังบานกำลังจะติดผลอ่อนเนี่ยนะ ผมก็คิดว่า ประมาณสักวันที่สิบห้ามกราขึ้นไปเนี่ยเราควรที่จะประเมินออกแล้วว่าปีนี้ปริมาณชุดแรกจะหนาแน่นประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยนะเบื้องต้นก่อนประมาณเนี้ย
อืม น่าจะคำนวณปริมาณคร่าวๆได้คุณแบงค์เพราะปีที่แล้วเนี่ยมันอยู่จันทบุรีอยู่ประมาณ
ครับครับ
สองหมื่น ถึง สองหมื่น ไม่เกิน สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน
ครับ
ตู้นะ
ครับ
แต่คือถ้าระยะมันกระจุกตัวเนี่ย ปัญหาเรื่องของปัญหาเรื่องตู้ก็จะตามมา
ก็คือตู้ไม่พอ
ตู้ไม่พอคือไปแล้วกลับมาไม่ทัน
อืม
อย่างปีนี้แว่วๆจากทางหน่วยงานรัฐ ทางอะไรที่เราได้ข่าวมาเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องตู้พอสมควร
ครับ
อันนี้ก็ต้องฝากท่านสวในการที่จะวางแผนในการแก้ไขแล้วก็ปัญหาเรื่องของการติดด่านอีกเรื่องนึง
ครับ
เท่าที่ สองสาม ปีที่มีปัญหาประสบตรงนี้มานะเพราะว่าหน้าจันทบุรีเนี่ยคือภาคตะวันออกเนี่ยเขาเรียกอะไร ฤดูการผลิตมันสั้น อยู่ประมาณสามเดือน
เต็มที่
ใช่เพราะเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างเขาเรียกว่ากระจุกตัว
ครับ
ถ้าสมมุติว่าสามเดือนเก้าสิบวัน เก้าสิบวัน สองหมื่นห้าพัน ตู้ ก็ตกวันหนึ่ง อะไรคิดไม่ออก
ด้านล่างครับ ครับผม
นะ ว่าถ้าเรามีเวลาค้าขายร้อยวันเนี่ย
ครับ
สองหมื่นห้าพัน ตู้เนี่ยต้องออกวันละ กี่ตู้โดยเฉลี่ย
เท่าไหร่ โอ้โห น่าจะมหาศาลครับ
เยอะแน่นอนครับตรงนี้ก็ ต้องฝากท่านสวไว้ด้วยเนาะเพื่อเรียนแก้ไขในอนาคต
ครับ
ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องพื้นที่การปลูก พื้นที่การปลูกเนี่ยเท่าที่ผมขับมาอันนี้เราอยู่ที่ตำบล
จัดเคลม
จัน จันเขม
จันเขมอำเภอเขาคิชฌกูฏครับอำเภอเขาคิชฌกูฏ
อันนี้อยู่ส่วนของอำเภอเลยเขาคิชกูฏเนาะ เท่าที่ผมผ่านมาด้วยทุเรียนอายุ มีตั้งแต่หนึ่งปีสองปีสามปี
อืม
ยันถึงสามสิบปี
ครับ
แต่ปีนี้คุณแบงค์ที่ว่าผมไปดูมาหลายสวนเนี่ย ต้นอายุสามปีสี่ปีห้าปีนี่ให้ผลแล้ว
ให้ผลผลิตแล้ว
เยอะมาก ใช่ครับ
จากที่ในอดีต
หกปีเจ็ดปีอ่าเดี๋ยวนี้คนเก่งขึ้น
หกเจ็ดปีครับ ครับ
แต่ปีนี้ผมมองว่าพื้นที่เอ่อเขาเรียกพื้นที่การปลูกมากขึ้นอย่างพื้นที่ที่ท่านสวอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าจันเขมเนี่ย อ่าอย่างท่านสวคิดว่า พื้นที่การปลูกเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับคร่าวๆโดยประมาณ
ก็น่าจะประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะของพื้นที่
อืม
อืม
ที่ปลูกมากขึ้น เราก็คิดว่าอนาคตต่อไปเนี่ย ในอีกห้าปีนะสี่ปีห้าปีเนี่ยก็คงจะมีปริมาณมากขึ้นอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
เพิ่มขึ้นนะนะ ตรงนี้มันก็น่าเป็นห่วง
ครับ
ในเรื่องหลายปัจจัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องหนึ่งน้ำนะปัญหาเรื่องน้ำ
อืม ครับ
อืม
ปัญหาเรื่องโลจิสติก
อืม
ปัญหาในเรื่อง ชายแดนอะไรต่างๆนะ
ครับ
ถ้าเราไม่มีการบริหารจัดการที่ดีในประเด็นนี้ผมเองผมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เราเองเราก็พยายามป้อนข้อมูลตรงนี้ให้กับภาครัฐ เอาไป มีการเตรียมวางแผนไว้ล่วงหน้านะฮะ ว่า ถ้าไอ้กลุ่มไม้ผลเนี่ยหรือผลไม้สดเนี่ย ที่เราจะมีปริมาณออกมาในอีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ยคือภาครัฐมีการเตรียมแผนไว้ยังไงนะ คือเราต้องต้องต้องให้ คือต้องให้โจทย์เขาไปแล้ว
ครับ
ให้ไปทำการล่วงหน้า
ถึงวันนั้นจริงๆเราจะทำยังไงเพราะตอนนี้มันไม่ใช่มีแค่ทุเรียนในประเทศไทยแล้วเท่านั้น
ครับ
อืม
ครับผม
นะแล้วเมื่อกี้ที่ท่านสวบอกก็คือหนึ่ง สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คืออะไร คุณภาพและมาตรฐาน
อ่า
ใช่ครับ
ที่เราต้องปูไว้เลย
อืม
นะครับ อ่าโอเคครับวันนี้ก็เราก็ขอขอบคุณท่านสวนะครับที่ให้ความรู้
ครับ
ครับ
กับเรานะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ